Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil และคุณสัตย์สินิพามากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมาอีกแล้ว เมื่อวานเราได้ดูเนาะคลิปของเดือนนี้ไปแล้ว แต่ทีนี้เราละเอาไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงอ่า เอฟ ซี นะครับหรือว่า Fighter Collection ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง ที่เป็นชุดพิเศษที่ให้เปิดในเดือนนี้นะครับ ซึ่งโอเคมันมีอาจจะมีความน่าเปิดหรือเปล่าก็แล้วแต่น้องๆ เราจะพูดโดยเป็นภาพรวมนะครับ เราอาจจะไม่ได้แบบเจาะจงกับ skill card หรืออะไรอย่างนี้อ่ะมาเริ่มกันที่ เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง กันก่อนครับ เพื่อความเร็วคลิปนี้จะไม่ต้องยื่นเยอะมากเกินไปสำหรับใครที่อยากเปิด เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง ครับ มาดูกันก่อนเลยสำหรับตัว จี อาร์ นะครับ จี อาร์ เนี่ยมันจะมีความสำคัญอยู่ค่อนข้างหลายอันอยู่อ่ะเอาอันแรกก่อนนะครับ ดี เอ็น อ่าขออภัยไม่ใช่ ดี เอ็น ดี เอส นะครับ ดี เอส ดี เอส เนี่ยถามว่าเอามาใช้ได้ไหมใช้ได้ เพราะว่าล่าสุดคือสาย Overlord แล้วก็ถ้ามี stride เป็น Overlord หงายปุ๊บ ดี เอส ก็ถือว่าใช้ได้เป็นตัวที่ไม่ได้แย่นะ เปิดเจอก็โอเคสำหรับใครที่อยากเปิด แต่นั่นแหละอยากให้ดูราคาก่อนนะ ราคา สองร้อยแปดสิบ นะครับซองหนึ่งโอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ก็ไม่ได้แย่สำหรับการเล่นเหมือนกันกับ Maelstrom นะครับ Maelstrom ก็ออกมา สอง ตัว สาม ตัวแล้วนะสำหรับรวมถึงชุดนี้ไปด้วยนะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ใครอยากเล่น Maelstrom มีไต Maelstrom ก็ไม่เสียหาย แต่ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ออกครับ ก็คือตัวของโอเมก้านะครับ น่าจะเข้าใจไม่ผิดจะมีโอเมก้าอีกตัวหนึ่งออกมั้ง แต่ก็โอเมก้า loop มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไงก็อาจจะต้องแบบเปิดไว้รอโอเมก้าอีกร่างนึงก็ได้เช่นกัน และอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน และสายมันค่อนข้างเร็วด้วยก็คือตัวของเอเซลนะครับมิทริลเอเซลนะครับอามิเตอรี่เอเซลตัวเนี้ยมิเตอรี่เอเซลอ่ะมันดีตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว และใครเล่นโกที่ไม่แบบของของกุ้งกิ้งมันแพงอ่ะ แล้วแบบเล่นภาคเก่ามา แล้วก็หายไปช่วงจีแรกๆอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์เพราะว่ามันใช้เอเซลร่างเก่าเล่น แล้วก็ตัว deck มันค่อนข้างใช้ของเก่าเยอะนะครับสำหรับใครที่หายไปแล้วเพิ่งกลับมาเล่นตัวนี้ก็ recommend ที่เหลือมาดูของอื่นๆกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าของอื่นๆเนี่ย มันจะดูเฉยๆซะส่วนใหญ่นะอย่างหลายๆสายอย่างของ Royal หรืออะไรอย่างเงี้ย Royal ตัวนี้ยังพอใช้ได้นะครับโซเซเบอร์เพราะว่าสาย Buster เพิ่งออกแวนติด Buster ยืนนะครับ Blaster Blade Exceed นั่นแหละนะก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะหลายๆสายก็ยังไม่มีคนเล่น อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ Destroyer Destroyer เพราะว่า <coughs> Mega Colony กำลังจะออก ใครที่แบบไม่อยากเล่น Dark Face อะ Destroyer ก็ไม่ได้แย่ เพราะมันห้าม van เขาลุกนะ paralyze van เขาได้ใบนี้ก็ถือว่าโอเคอ่ะแล้วก็ ที่เหลือความสนใจของน่าน่าสนใจของบล็อกนี้ที่เหลือคือเรื่องทิ้งไตกับ พี จี ไงแดมแต่ก็อย่างว่ามันช่วงปลายภาคแล้วเพราะมันออกมาตั้งแต่ช่วงแรกก็เลยแบบไม่ความจำเป็นแต่สำหรับน้องๆมือใหม่ถ้ามีอะไรมาเปิดฟรีได้ก็ไม่แย่นะครับเพราะว่ามันได้ทิ้งไตกับ พี จี มาเยอะพอสมควรเลยบล็อกนี้ แล้วก็ตัวที่อีกตัวหนึ่งอ่ะเห็นข้ามๆดูมเบรสก็ไม่ได้แย่ครับดูมเบรสอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดี ในเล่นเจเนซิสนะหรือคางเอโร่ครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้แย่นะครับตามนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆจริงๆตัวอื่นอ่ะใครเล่น สายพระเจ้าแต่แบบพี่ผมมีของไม่ครบแบบแบบตัวใหม่ผมเปิดไม่ได้เลยอะไรเงี้ย Maximum Steel Dragon ครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งอันนี้ใครเล่นลิงอยู่แล้วจะน่าจะรู้ว่าในซีโร่ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สายลิงค่อนข้างจะเกิดจัดเลยนะครับตัวเนบิวล่าตัวนี้อ่ะที่เหลือจะมีอะไรอีกไหม ที่เหลือจะไม่ค่อยมีตัวอะไรที่เด่นๆแล้วนะครับสำหรับบล็อกแรกบล็อกแรกจะมีประมาณนี้อาจจะมีนะแต่แอตโตอาจจะมองข้ามไปต้องขออภัยด้วยนะครับแต่แอตโตมองว่าประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ recommend แล้วกันนะครับจริงๆถ้ามันไม่โดนแก้เทคอ่ะจะ recommend ตัวนี้แต่ว่า มันถูกแก้เทคไปแล้วก็เลยแบบ ไม่ recommend แล้วกันแล้วมันเป็นแค่ double rare ด้วย ต่อมาครับชุด เอฟ ซี ศูนย์สอง ชุดนี้ค่อนข้างเฉพาะทางกว่าชุดเมื่อกี้อีกบอกตรงๆเลย นะอ่ะโอเค เริ่มที่ จี อาร์ เช่นเคยครับ วาคะฮิลูเมะ ใครอยากเล่น Oracle สายอะไรก็ตามมีไว้คู่หนึ่งจบ วาคะฮิลูเมะนะครับจำเป็น เล่นได้ทุกสายไปได้ทุกสายง่ายที่สุดตัวนี้จบดีมีประโยชน์โอเค ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะว่าพระเจ้ากลับมาไงจะมีตัวพลิกกระดานก็ได้อย่างตัวเมสยาร่างนี้นะครับร่างนี้เป็นตัวพลิกกระดานคือจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้าใครที่แบบ พี่ผมอวยเมสยาผมอยากมีทุกร่างเป็นโอกาสครับนิดนึงนะตัวนี้ Persona Bar ใช้สองใบ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ต่อมาดูตัวอื่นกันนิดนึงครับดูตัวอื่นก็ จริงๆต้องบอกก่อนว่าสายทั้งหมดตรงนี้มันเป็นสายที่ค่อนข้าง fix นะครับ fix พอสมควรเลยมันก็เลยแบบว่าดิ้นได้ค่อนข้างยาก มาที่ตัวนี้เลยละกันขอพูดตัวนี้ก่อนซิลดากอนครับซิลดากอนน่ะคางเอโร่ชุดที่แล้วอ่ะที่เบสมาร์ทออกอ่ะมันมีซิลดากอนออกถ้าใครอยากได้ของซิลดากอนเพิ่มอ่ะหรือว่าอยากเล่นสายซิลดากอนอ่ะเอาตัวนี้ไปจัดเพิ่มก็ได้แต่จริงๆอ่ะไม่ต้องมีมัน deck มันก็เล่นได้แต่หลักๆก็คือถ้าอยากชอบซิลดากอนนะครับอ่าเฮลเฮลเฮลดิตี้ซิลดากอนเนี่ยตัวเนี้ยก็เอาไปก็เปิดหาไปใส่ deck ได้ นะครับ แล้วก็แองเฟ อย่างอย่างเช่นเคยใครที่ ไม่ได้เล่น G เป็นหลักแล้วแบบกระโดดข้ามมา สายโนกิเอลก็มีทางเลือกให้คุณเช่นกันในบล็อกนี้ก็มีโนกิเอลอยู่จริงๆจะมีร่างร่างอื่นของมันด้วยมั้งจะมีร่างฐานด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด นะ แล้วก็ตัวต่อมาครับนารุคามิสายไคเซอร์ ถามว่า พี่นารุคามิสาย อย่างตอนเนี้ยอะถ้าชุดที่เรารีวิวไว้ล่าสุดจะมีแวนควิดกับ มีในส่วนของเอ่ อ Descendant คือต้องบอกก่อนว่า Vanquish กับ Descend อะ Vanquish อะมันเปลือง จี อาร์ มาก มันเปลืองแบบเปลืองสุดๆเลย แล้วก็ Descendant เองหรือว่าสาย Eraser เองอะมันก็เป็นสายรองที่มันค่อนข้างใช้เกรดสามบางใบค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ อีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่า Eraser อ่ะ มันติดชื่อเออมันอยู่ในสายติดชื่อบางอย่างบางลูกเล่นเนี่ยทำยากแต่ไคเซอร์อ่ะมันดียังไงดีเพราะว่า หนึ่งเลยมันใช้สามารถใช้ V คูปองอ่ะ ไปแลก วอร์มิเลียนได้แล้วก็สองคือคิมสันก็ไม่ได้ craft ยากมากคืออันนึงแลกอันนึงอันนึงแลกอันนึง craft อ่ะแล้วมันก็หาแค่ตรงนั้นอ่ะเป็นล็อตไว้แปดตัว แล้วก็มีไอ้นี่สักสี่ใบมันก็เล่นได้แล้วนะครับจริงๆไอ้ตัวนี้มันหงายตัวเองมันเลยต้องใช้สี่ใบคือเป็น deck ที่ค่อนข้างจะย่อมเยาในการใช้งานแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับเพราะมันตีกวาดแผงหน้าไปในโครง deck แบบถ้าใครเล่นตั้งแต่ภาคสองแล้วหายไปช่วงสาม สี่อะไรอย่างเงี้ยคือกลับมาตามสายเนี้ยทันนะแล้วก็มาเล่นในสายที่แบบเอา Desert Gunner ช็อตหน้าตีกวาดข้างหน้าทิ้งหรือก็ลุมตีอะไรประมาณเนี้ย deck เนี้ยค่อนข้างเป็นมิตรกับการ craft มากกว่านะครับอันนี้ขอแนะนำถ้าเป็นนารุคามินะ อ่ะ ต่อมาครับ อ่า ส่วนของอันนี้อ่ะ ใครอยากเล่นเก็บแบบสายเก็บของ นะครับเบดวิงก็มีให้นะมีทั้งล่าง stride ทั้งล่างธรรมดาตุ๊กตาครับแอตโตเคยเจอตุ๊กตาอยู่มีคนเล่น Nightmare Draw นะครับของ Pale Moon ก็ใครชอบครับสายอลิสนะครับหรือสาย Nightmare Draw นะครับหรือ Waker Doy เนี่ย ก็สามารถเปิดในชุดนี้ได้เช่นกันมีเกรดสองของมันด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ใบอื่นๆอ่า จะบอกว่า Jewel Knight อันนี้อยู่ที่ความชอบแล้วกันอีวาเจลินมันอยู่ในนี้แต่มันเป็นแค่ double rare มันก็เลยไม่ได้อะไรมากนะครับอันอื่นมันจะเป็น double rare หมดแล้วนะมันก็จะไม่มีแบบความหายากขนาดนั้นจะสามารถ craft ได้นะเออนารุคามิครับสาย Vanquisher เป็นไปได้ให้หาตัวนี้เก็บไว้ตัวหนึ่งเอามาทำ stride เปิดก็ได้ใครเห็นคลิปเล่นแอตโตจะชอบเอาตัวนี้มันเป็น stride เปิดเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ไม่ต้องหงายอะไรเลยและติด Thunder Strike ไม่งั้นต้องเอา จี อาร์ มาหงายนะครับกับฐานใหม่มันจะเล่นยากฐานสองตัวนี้ถือว่าเล่นง่ายนะฐานเบดวิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีถงไนท์แม่ดออะไรอย่างงี้ก็จะมีนะครับ แล้วก็ อ่าแกรนบูก็ไม่ได้แย่สำหรับคนจัดสาย เซเว่น ซี นะ ก็เก็บแค่ตัวนี้พอไม่ต้องไปเก็บตัว stride มัน stride มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เอาแค่ตัวเนี้ยมาโดดลงแวนทำกับคอมกับเบรกก็ได้นะครับนะก็ถือว่าไม่แย่และอย่างหนึ่งในชุดนี้มี ซี บีดครับอ่าใครขาด ซี บีดก็ในชุดนี้ก็หวังลุ้นเอาได้ซองก็สองร้อยแปดสิบเพชรเหมือนเดิม นะถือว่าก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับโอเคประมาณนี้ครับทั้งบล็อกหนึ่งบล็อกสองนะก็ลองไปตัดสินใจเองจริงมีอีกหลายใบหรือหลายตัวที่ เราอาจจะไม่ได้พูดถึงหรือจะข้ามไปต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ อ่าอยากให้มองที่ว่าเราได้ใช้อะไรหรือว่าอยากเล่นอะไรอย่างนี้มากกว่าในการเปิดเนาะไม่ต้องไปซีเรียสในการเปิดหนักมากๆนะครับประมาณนี้ผมอย่างเช่นเคยชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel ครับผมแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะครับเรามีช่อง Donate ในช่อง Special Thanks สามารถ Donate ได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ